สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวละครผมหรอกตัวละครผมอยู่นี่เย้วันนี้ สวัสดีนะครับ เรามนุษย์ต่างดาว ทั้งหลายนะครับ ไม่สิเหล่ามนุษย์ปกติทั้งหลาย ได้เลโกคู6เล่นเลโกคูไอ้บ้าจะต้องการกิวไม่ใช่เลโกคูนะเพื่อน ช่างมัน เล่นแบบนี้กันอีกแล้ว Demon Slayer Tower Defense นะครับใครมีอาคาสะ donate มาให้ผมเถอะผมขอร้องผมแค่ต้องการอาคาผมแค่ต้องการนี่ไออะไรนะ แป๊บนึงนะไออาคาสะ6ดาวเพื่ออีโวโดมา7ดาวเนี่ยเนี่ยคุณดู ผมต้องการแค่นั้นนะครับใคร มีอาคาสะ6ดาวประมาณ2ตัวให้ผมตัวนึงได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้ไงหรอก นะส่วนใหญ่เขาก็จะอีโวเอง แล้วของผมอะเหรอ ยากลำบาก เพราะว่ามีคน donate ให้ลุย เนาะ ใครที่เล่นเกมก็มาทักทายกันได้นะครับ นะตัวจริงนะครับตัวจริงนะครับตัวจริงนะตัวจริงก็คือคนนี้เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยไอคนที่ชื่อเอมี่แล้วเวลต้องอยู่110ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าตัวปลอมน้ำมันเวล200นะครับอย่าไปเชื่อนะครับผมยังไม่ถึง200เลย ลืมไปใครมันจะปลอมตัวเป็นเราอะ ในเมื่อคนไม่ค่อยรู้จักเราใครจะปลอมตัวเป็นเรามีผู้ติดตาม155เองมั้ง คาซุกิอะไร เฮดดิ้ง7 star max อีโวฮังเทนงู and อาคาซา6 star max level โคชิโบ and ดีวอนเลนโกคู for สมิธ กูด ออฟเฟอร์ หรือเปล่า แล้วไงนะ ผมไม่ต้องโอ๊ยสะอึก ทุกคนขออนุญาตกินน้ำนะครับ โอเค ใครมีอาคาสา6ดาวให้ผมบ้างไหมครับผมต้องการแค่โดมะ7ดาว แล้วผมก็จะโดนขโมยไปนะคะ เพราะว่า ใครๆก็อยากได้ เพราะว่ามันหายากมากมาก เลยนะครับนะ มันหาโคตรยาก โอ้ หาอย่างยากผมไม่เคยได้เลย ผมได้รอบนึงแล้วผมก็เอาไปฉีดคือตัวละครผมมา อะไรวะเนี่ยใครมันเปิด R16 วะ โอเค ดูแค่นี้แหละ ไปละคามุยนะครับ นี่ทุกคนดูนี่สิ ผมได้คิดมาทันจิโร่มาแล้ว ตอนนี้ได้คิดมาทันจิโร่มาแล้วตอนนี้ แต่ยังไม่ได้ไอ้นี่ ได้คิดมาเนสโกะมาแล้ว เอาคิดมา ไม่ใช่ดิ ไอฮาโลวีนเนสโกะ <coughs> ผมอายครับโทษที ผมเจ็บคออยู่ มันก็ไม่น่าพูดเยอะเลยเนาะ ใครมีอาคาสะ6ดาวมั่ง Trading Doma and Shinobu 7 star Evo Oh my goodness Oh my goodness ผมย้ายเซิร์ฟดีกว่าวะคุณตัดภาพ โอเค มาละ ไอ้นี่มันเซิร์ฟคนญี่ปุ่น ไอ้บ้า แล้วเซิร์ฟ ช่างมัน ผมไม่รู้จะคุยรู้เรื่องเปล่านะ ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็นั่นแหละย้ายเซิร์ฟ
น้องกินซาลาเปาเหรอ หรือไส้อะไร แม่จะไปอุ่นกินหนูจะกิน นี่คือในส่วนของแม่ไง
เพื่อนไม่ต้องเทรดมาแล้วก็ได้นะจริง มันจะเอาชิโนบุ7ดาวให้ได้เอาคุณ ไม่ใช่ไม่เอา ไม่เอา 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 เอาโคคุไป เอาโคคุ6ดาวไปก่อนนะเพื่อน <laughs> ฮาเมซูเรไซ ไม่อยากได้ ฉันไม่อยากได้ซูเปอร์เลนนะเพื่อน โอเค อันนี้ฉันจะเก็บเอาไว้ให้พี่จ้า แล้วแกเทอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยขยันเนาะ ขยันตื้อ ตาตื้อโคตรเก่งเลย ตาตื้อกว่า มันตื้อเยอะกว่า มันตื้อเยอะมากอะฟรี UGC ผมเก็บไม่ทันอ่ะ เนี่ยดูดิ ออนไลน์ for 1,400 minute แล้วทำไม ฉันอยากได้ปราณตะวันนะเข้าใจ ทำไมฉันต้อง ผมใช้เวลากับเกมนี้ประมาณ100 ชั่วโมงกว่าได้เกม โอ้ยเกมมันก็สร้างมาให้อยู่ 1,000 เนาะ ผมเกลียดเกมนี้ หยอกเล่นยังรักเกมนี้อยู่ ถ้าผมไม่รักผมจะเข้ามาเล่นเอาชิโนบุ7 ดาวทำไมอ่ะ มีต้อง2 ตัวไอ้บ้า ไอ้บ้า5 ล้าน นาคาตานาชิเตสุเลตาฮาริโมเนโซเลโลเนฮาชิเมนเตจาอิคิกะโตเตโมอินิโชเนโชเฮตาเคโต ผมไม่รู้นะผมจะสื่อสารกับคนอื่นรู้เรื่องไหม ผมหาแค่อาคาสะ6 star เพื่อน กูหาแค่อาคาสะแค่นั้นแหละ น่าเศร้ามันน่าเศร้า เรื่องมันเศร้าอย่าโหดกับเขาเพิ่งจังเลยอ่ะ เบอร์ตาฟรีดอม black market ตู้ต่อไปเป็นอาคาสะเหอะผมเคยเห็นตู้อาคาสะ6 ดาวมันลงจง black market ด้วยนะ แต่ผมซื้อไม่ทันอ่ะเก็บเพชรไม่ทันอ่ะโอ้เย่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  ตอนนั้นเกือบได้โดมา7 ดาวแล้วโอ้ย นะ ผมเกือบได้โดมา7 ดาวแล้วแง่แง่แง่โอ้ไม่น่าเลยทำไมเราไม่เก็บ
ชนแก้ว
ตั้งแต่แรก ผมก็อยากรู้เหมือนกันทำไมตัวเองไม่เก็บตั้งแต่แรก I have Shinobu 7 star ผมมีชิโนบุ7 ดาวนะครับ That's it let ผมไม่รู้นะมันจะ offer อะไรแต่ก็ช่างมัน ผมไม่ค่อยอยาก ผมไม่คาดหวังอยู่แล้ว ฟ็อกฟูโล อ๋อ ไอ้ฟ็อกโล หรือเปล่า
อยากจะกินไหม คนละครึ่ง
ไม่เอาละ
ร้อน
เห็นยิ่งอ๋อเจ็ดสไตล์อีโวมึงบ้าหรือเปล่าเพื่อน เอาเวลาไหนไปเก็บเนี่ยเพื่อนถามตรง ถามตรงนะเพื่อน เจ้าเอาเวลาไหนไปเก็บ เอาเวลาไหนไปเก็บเนี่ยเพื่อนอยากรู้ มูซาน6ดาวแล้วไงหรอ แล้วไงอ่ะโอ้แล้วไงอ่ะเพื่อนแล้วไงแล้วไงแล้วไง ใครฮะใครอ่ะ ใครถามโอ้ยโดมะมึง โอ้ยผมปวดใจกับเขาจริงๆเลยนะครับเนาะ ผมไม่คาดหวังอะไรกับเกมนี้เพราะยังไงเกมมันก็ ไม่รู้ดิผมอาจจะคาดหวังนิดนึงเอาโดมา7ดาวก็ได้ ผมแค่ต้องการโดมา7ดาวดิโอ้ยมันฟรีได้ <laughs> โอ้ย ผมอยากรู้อ่ะมันเอามาจากไหนกันเนี่ย นะเนี่ยมือผม <sighs> ผมบอกเลยนะครับว่ามันน่ากำหมัดมากเลยอ่ะ ขาคุด ขาคุดชื่อขาคุดโอ้โหอย่างเท่โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะ ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะน่าเศร้ามันน่าเศร้ามากเลยนะครับที่ผมไม่ได้สักทีนึงโอเคจบคลิปบาย